สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ โอมาเปลี่ยนป้ายนะคะ ที่ บ้านขี้ตุ๋ยนะคะตำบล
พี่ตูน
ขี้ตุนนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าจ้าหมู่บ้านติดกันเลยเนาะ
ใช่ค่ะติดกันมากอันนี้บ้าน
สวัสดีครับ
<laughs> บ้านติดกันเลย
นี่บ้านปู่
บ้านหนูก็ไม่มีที่จอดค่ะพอ
อ๋อ
อ๋อไม่มีที่จอดบ่
มันไม่มีที่แบบข้างๆก็คือไม่หมดเลย
อ๋อเดี๋ยวคุณครูเซ็นรับเงินตรงนี้นะคะตรงที่กากบาทเนี่ยจ้ะ
ตอนนี้ก็ได้ทำได้อยู่
<laughs>
อันนี้ก็ บ้านป้า
อ๋อ คุณครูขับไปทำงานด้วยไหมคะเนี่ย
ไม่ค่ะยัง เพิ่งหัดแค่สองครั้งเองค่ะ
<laughs> อ๋อเหรอขับแค่สองครั้งแล้วปกติใครขับคะ
ก็จอดไว้ค่ะ
อ๋อจอด แล้วก็ตรงนี้
อันนี้
ใช่ใช่
โอเค
ไม่เป็นไรครับได้
แล้วก็อันนี้2,300 บาทที่ว่าคืนเงินป้ายแดง100 200
ไปพักเงินไหน
300 <laughs> บาทนี่จ้า
ปกติเขาโอน
ค่ะปกติเขาจะโอนแต่รอบนี้ก็จะไปขออนุญาตวางหน่อยเด้อเดี๋ยวมันจะปลิว อันนี้เป็นป้ายภาษีเดี๋ยวติดให้เขาเลยก็ได้
สองสี่ ได้
ก็ นอหนู2441นะคะได้ป้ายขาวแล้ว เป็นกบ425555เลขสวยเลย
คือบางทีเราขับรถทั้งวันแล้วเรานั่ง ก็ลงมาแล้วเดินไม่ตรง
แล้วก็จะแอบเซเซนิดหน่อย แล้วก็จะแอบเซเซนิดหน่อย
คุณได้เช็คครบหนึ่งเดือนมากยังครับ เช็คครบหนึ่งเดือนเลย ครบหนึ่งเดือนยัง
เช็คระยะ
ยังค่ะ
เอายังวะ
ยังไม่มีแจ้งเตือนอะไร
อ๋อไม่ครบหนึ่งเดือนคุณเอาไปเช็คได้เลยครับ
ได้
รอว่างอะไรครับแต่ว่ามันหยุด2
ที่ศูนย์ใช่ไหมคะ
วันเนาะ อาทิตย์หน้า เช็คระยะหนึ่งเดือน แล้วก็รอเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุก6 เดือนนะครับ
รุ่นนี้ก็เป็น เอทีพสมาร์ท นะคะสีขาว
สวัสดีครับพี่ ครับเปลี่ยนป้ายให้ลูกค้า ป้ายขาว
เปลี่ยนป้ายขาวจ้า
ใช่ใช่โอ้55หน้าอก
ใช่ 44255จ้า ว่าจะขับรถเยอะไปหน่อย
ห่างจากท่าตูมกี่โล70 โลเนี่ย
โอ้จริงเหรอ70 โลเลยเหรอ
ถึงไหม ถึงเนี่ย
คุณครูคะมีคนสนใจจะออกรถโตโยต้าอีกไหม
มีพี่งานอยู่ค่ะ
บอก
พี่ที่ฝึกสอนด้วยกัน
แนะนำให้โอได้นะ มีค่าแนะนำให้ด้วย5,000เขาสนใจเป็นรุ่นไหน
นี่
อ๋อเอทีบอกอูรอรถ6 เดือน <laughs> นานมาก <laughs> เขาสะดวกรอไหมคะเขาสะดวกรอไหม
ไม่แนะนำ
ไม่รู้
ไม่ใช่เขาดูที่อื่นดีกว่าใส่
รอได้อยู่
ใส่ให้
รอได้อยู่ มาเดี๋ยวผมใส่ สำเนานี่ครูเก็บไว้ในเกะเดี๋ยวผมเก็บไว้ให้
นี่จ้ะ
มา เดี๋ยวผมเก็บไว้ครูปลดล็อกยัง เดี๋ยวผมติดป้ายภาษีให้เลย
แล้วก็อย่าลืมเอา สมุดสีน้ำตาล
อยู่ข้างในเหรอ
<laughs> ใช่ เกือบลืมแล้ว
ไม่ค่อยลืมกลับไปลง
กลับไปได้กลับมาอีก สมาร์ทขาว ครูคะกี่โลแล้วคะเนี่ย
เท่าไหร่คะ
ถึง 200ยัง
น่าจะยัง
ที่นี่ไกลจากท่าตูมกี่โลครับครู
น่าจะประมาณเท่าไหร่
70-80ถึงไหม
60
60ประมาณ
60
ยังโหด แต่ถนนมันดีเนาะ
ก็ขับมาจากแค่ท่าตูมนั่นแหละที่ไกลสุดแล้ว
แค่นั้น
ไปยืมป้ายแดง
ใช่ค่ะ เนี่ยก็ไปแค่
ไปยืมป้ายแดง
นี่ เอาไปยืมป้ายแดงเหรอ ถ้ามีคนโทรให้ต่อประกันต่อภาษีต่อพรบอย่างนี้ไม่ต้องต่อด้วยครูเด้อ ครูเราไปต่อที่ศูนย์ด้วยจ้ะ
พี่คะแล้วมันปิดอะไรยังไงที่เวลารถ